เทิงกันคุณหนูให้คุณหนูเริ่มเลย
มา ขวัญ อุษามณี
ค่ะ
อะไรนะ ขวัญรักโรงเรียน ขวัญรักทุกคนต้องเปิดมาด้วยนี่คำคมใช่ไหม
อืม ค่ะ
บางคนงงว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรนะฮะ คือคุณขวัญเขาจะชอบพูดในวงสัมภาษณ์ใช่ไหมเป็นเหมือนแบบวลีเด็ดของเธอนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็มีเขาเรียกว่าประเด็นเหมือนซดเกาเหลาไม่กินเส้นกันเหรอกับนางร้ายคนหนึ่งเหรอ
อืม คือ ตอนแรกอ่ะเขาเป็นตัวย่อ
ครับ
นางร้ายกับนางเอก ย่อไปย่อมาเริ่มไม่ย่อละ
กบเหรอ
กอบอแก้มบุ๋มนั่นเอง
อืม
คือตอนนี้สามารถพูดชื่อได้ไม่โดนฟ้องนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาออกมาเหมือนแลกหมัดกันเบาๆเบาไหมอ่ะ
แลกหมัดเลย อืม จริงๆก็ก็หลายคนก็ดูแล้วก็คงรู้แหละว่าเอ๊ะคู่นี้เขาอาจจะมี
อืม
something กันหรือเปล่า มีอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นดังที่บอกว่านางเอกดังสั่งปลดนางร้ายอย่างคุณแก้มบุ๋มปรียดาเนี่ยจนถึงขั้นทำให้คุณแก้มบุ๋มเนี่ยต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ทั้งตัวของเธอเองและคุณแม่ด้วยนะ
อืม
ก็คือจูงมือกันไป
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่นางเอกคนนี้คือขวัญ อุษามณีหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเหมือนแบบมีผลงานอะไรร่วมกัน
อื ม
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยคือเหมือนหรืออาจจะยุคนี้ด้วย
อ่ะคุณว่าไง
ที่แบบนางเอกมีสิทธิ์เลือกดาราที่จะเข้ามาร่วมแสดงในเรื่องเหรอ ถ้าไม่อยากเล่นกับคนนี้ ไม่เล่นไม่เลือกได้ไหม บอกผู้กำกับผู้จัดเลย
อืม คือมันมองได้หลายมุมนะเรื่องนี้เอาเอาตรงๆเลยได้ยินมาบ้าง คือว่ามันเกิดขึ้นมายิ้มกริ่ม ทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะ
<laughs>
มันเกิดขึ้นได้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ฮะ
สมมุติว่าเราเห็นแล้วว่า
ครับ
เราเล่นเรื่องนี้อะ
อืม
แล้วถ้าเราได้คนนี้เป็นพระเอก มันจะช่วยกันดันอย่างเงี้ย
เออ ช่วยกันเสริมละครเรื่องนี้ให้เรตติ้ง
ถูก
ปังๆประมาณนั้น
มันก็สามารถเสนอได้ไหมว่า พี่คะถ้าคุณอู๋จัดคู่เอ็มเนี่ย มันจะดีมาก
เอาแล้วเนี่ยเขาก็หยอดไปหนึ่ง
อย่างเงี้ย ไม่ไม่หมายถึงว่ามันเป็นลักษณะนี้ แต่มันมองได้หลายมุมกับอีกด้านหนึ่งคนที่เขาเสียโอกาสสมมุติวางตัวแล้วว่าจะเป็นคนนี้นายเอ
อ่า ครับ อืม ครับ ไปเคลียร์คิวมาแล้วเรียบร้อย
เออ แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนตัวนาย เอ เป็นนาย บี เพราะ
กลางอากาศเลยอ่ะ
เพราะเหตุผลใด ๆ ก็ตาม มันก็เสียความรู้สึกได้คืออันเนี้ย
อ่า ครับ
อย่างที่บอกว่ามองได้หลายมุมแล้วพูดกันอย่างเป็นกลางและมองทั้งสองด้าน
อืม
ถูกไหมคือเข้าใจในมุมคุณแก้มบุ๋มถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราก็รู้สึกเฟลที่เราโดนเปลี่ยนตัว
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงในตอนนั้นอะมันมีปัจจัยอื่นๆอะไรบ้าง
อ่า แต่ทีนี้เนี่ยคุณขวัญเขาก็ไปออกอีเวนต์ นักข่าวก็เลยไปตั้งไมค์รอสัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้คุณขวัญตอบว่ายอมรับนะฮะว่าที่ผ่านมาในอดีตเคยมีปัญหากับบางคน
อืม อืม
<laughs> เขาใช้
<laughs> จังหวะจังหวะเว้นเออ
บางคน ต้องเว้นไว้นิดนึง คือเราจะไม่พูดว่ากบหรืออะไร
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเคยมีปัญหากับบางคนจริง
อืม
แต่ไม่ขอพูดถึงประเด็นอดีตนางร้ายคนนี้ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลุกลามใหญ่โตสำหรับประเด็นดราม่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยขอจบไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เชื่อว่าคนในวงการบันเทิงเองก็เข้าใจลักษณะการทำงานประมาณนี้นะ ส่วนกับทางคุณแก้มบุ๋มเนี่ยไม่จำเป็นต้องร่วมงานกันก็ได้ นี่ไง
สิบปากสุดปาก
สุดปากเลยนะฮะ คือเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่รักเกียรติ แล้วก็ศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับ
อืม
ทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น พร้อมยืนยันสโลแกนเดิมของเธอนะฮะ ขวัญรักโรงเรียน ขวัญรักทุกคนไป
เราเราฟังซะหน่อยอ่ะ
ไปฟังดีกว่า อยากฟังประโยคนี้แหละว่าเนี่ยตอนนั้นที่ขวัญพูดอ่ะมันเป็นยังไง
ไม่ดราม่านะ อุตส่าห์โอเค คนในวงการนะคะถึงจะเข้าใจว่าว่าเหตุผลมันคืออะไรเนาะขวัญมีหน้าที่เป็นนักแสดงเราก็ต้องแสดงตามเจ้านายเราจำตามบอสเราก็คือจากช่องช่องมีการอนุมัติมีมติให้เราทำอะไรเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำขวัญขวัญไม่ขวัญไม่พูดถึงพอยประเด็นอันนั้นละกันเนาะเพราะว่ามันแบบ <laughs> เออขวัญพูดถึงแบบหลักมาตรฐานการทำงานของวิชาชีพเราที่เราเป็นนักแสดงเราควรที่จะมี vision หรือมีการคิดการครองตนของเรายังไงในการที่เราจะทำให้แบบเป็นอุษามณีหนูก็ทำตามที่ผู้ใหญ่สอนหนูจนเราเป็นอุษามณีเหมือนทุกวันนี้ได้ค่ะแต่ที่ผ่านมาคือเรารักเกียรติและศักดิ์ศรีตัวเราอะเราจะไม่ไปพูดอะไรที่ส่อเสียดหรือให้ร้ายใครเลยที่ผ่านมาอย่างน้อยคือในสถานการณ์ปัจจุบันขวัญว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่ทำให้คนเข้าใจคำพูดขวัญที่ขวัญพูดว่าขวัญรักโรงเรียนคืออะไร เราทุกคนรักโรงเรียนเออขวัญว่าไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าคุณแม่ขวัญน่ารักนะ ก็พูดไม่ได้อีกอ่ะ